ปาดไปเติบพี่น้อง บักไง ตะคนนั้นบ้านมันได้ครับ
มาแล้วพี่น้อง แค่อู้รุดรุดรุด อู้ เอาปลามา เต็มพอดี ยอด
ค่ำแล้วค่ำแล้วหาลายอวยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสรุปแต้มน้ำกันครับว่าจะได้ เต็กตัวผมก็ได้
โอ้ยจังสีแค่นี้มาเด้อคนเอ้ย มาจะได้มาเนี่ย เฮ้ยกำสองมือเลยวะ ของเงียบเลยนี่
เข้าถุงมาเนาะ เฮ็ด
เงียบเลยนี่
เจ๋งเป้ง <laughs> บันไดกับตัวใหญ่ครับบันไดตัวใหญ่ เติบใหญ่ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนเด้อครับผม หนุ่มอุบลคนสาแก้วภาพมาหาอยากหากินกับธรรมชาติดีครับเมื่อนี่นี่แหละครับ อาวุธของเฮากับเบ็ดครับ อ่าเหยื่อของเฮาก็เป็นอ่าเหยื่อใต้ดินนะครับผมเหยื่อ อ่า ขอบจักรวาลนะครับผมแล้วก็ถือเบ็ดฝรั่งมานำครับ พอได้มาลงไว้จักหน่อยนะครับพี่น้องเตือกระดิ่งมันดังเนาะ ส่วนมากกันนี่แหละครับ เน้นนี่แหละครับเบ็ด คันไม้ไผ่เฮานี่แหละครับมาซิด ปลาอีเติบครับปลากาครับปลากานะครับ ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดนะครับเห็นแต่ เอฟ ซี เพิ่นมานะครับก็ผมก็เลยลองมาจักรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นจังไดไป นี่นะครับ สภาพไม้ครับผม ไปลงเบ็ดน้ำกันครับผม ทีมงานครับพี่น้องนั่งตากแดดเลยผม โอ้ ตกปลาตะกับกันครับคนอยู่ข้างล่างผมขึ้นข้างบนแล้ว ง่ายสองหมองครับสองไม้ครับ ไม้แดกอยู่พุ่นครับบ่ถือครับพี่น้องมานี่อีกกับบ่ถือครับง่ายขึ้นข้างบนครับบัดนี้ ไป คอยติดตามผลงานต่อไปครับผม ปาดไปเติบพี่น้อง บักไง ตะคนนั้นบ้านมันได้ครับ
มาแล้วพี่น้อง แค่อู้รุดรุดรุด อู้ เอาฟางมา เต็มพอดี หลอด
ค่ำแล้วค่ำแล้วหาลายอวยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสรุปแต้มน้ำกันครับว่าจะได้ เทคตัวผมก็ได้
โอ้ยจังสีแค่นี้มาเด้อคนเอ้ย มันจะได้มาเนี่ย เฮ้ยกำสองมือเลยวะ ของเงียบเลยนี่
เข้าถุงบ่เนาะ เฮ็ด
เงียบเลยนี่
เจ๋งเป้ง <laughs> คนใดก็ตัวใหญ่ครับคนใดตัวใหญ่ เติบใหญ่ งั้นล่ะครับผม นับเบิ่งแล้วได้ปลาสิบสองตัวครับ ปลาตะกับปลาเติบครับ ปลาตองตัวหนึ่งครับผม ปลาตองครับ นี่ครับผลงานที่ได้ครับผม ไป หาอยากหากินกับธรรมชาติตามคลองก็ได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็ถือว่ามีความหมายให้พี่น้องได้รับชมอยู่เนาะครับ ตอน ตกตอนนั้นก็บ่ได้ถ่ายให้ทำให้เบิ่งตลอดนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกัน ตลอดไปครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมว่าจะพาไปหาอยากหากินแบบใดอีกนะครับ ไปมื้อนี้ก็ปิดคลิปไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ